อุ้ยเสาผมหน้ามาไหม คักแท้
ขี่คอรถลูก ขี่คอรถแม่แก้มบ่หนักดอก
ซ้ำสิขี่ข้อส่วน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นั่นพึ่งพาอาศัยกันและกันอีกแล้ว
โหลดคลิปก็บ่ได้เออมันแอบแปะเออเอาเอา
เพิ่งพาใส่กันเลย
เบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง วังหันมันกับมาโวยว่ามันกับปีนบึบลงหันวังหันอ้าว
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องเบียร์ลำเพลิน
ค่ะสวัสดี
หนาวบ่
Official นะคะ ตอนนี้
แม่ปันได้แม่สิไปเฮือนหล่ะจากเถื่อ
มื้ออื่นแม่สิเขาไปเอาคิดตันอยู่ แม่หน่อยว่าไปเอาคิดตันมาหยิบสิ
เอาตี
ทางพี่เพิ่นคือเว้า
แต่ว่าบ่บอ
อ่ะ
อันเขมร
กว่าสิแล้วยามใด
ยังมาอีกอ่ะยังมาอีกฮะ
เบียร์ ทางพี่เพิ่นคือเว้าเขมร
เปรียบเจียมหนึ่ง
ถ้าพี่บอก
ลองมัน
เออ
มันเป็นเขมรทางนี้
แม่นบ่อุ๋งอิง
แม่นจ้ะ
เออสิร้องเพลงนี้ติเออโอเค
แม่ข่อยกับบุ้งมาคนเดียวคำตอบจะได้
โอเคโอเค
เขมรทางนี้เป็น
เออ
บ่แม่นบ้านอยู่นี่
เขมร
กาแมน
ผู้หญิงว่าเป็นบ่
เดี๋ยว
อุ้ย
ว่าเบิ่ง
เดี๋ยวไอเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยหาแนวต่างกล่องไหมก่อน
หนูมาหนูมาลองเพลงอยู่ตลาด
ติ โอ้แปลว่าคนโอ้มื้อนี้หมานแล้ว
รันตับตึก
ได้รางวัลข้างเคียงบ่น้อนี่เนาะ เอ้ามันสิล้มลงไปพุ่น
เดี๋ยวไอเดี๋ยว
<laughs> เบิ่ง <laughs> ใส่ได้ต้มปลาขอนมาสู่กินแหน่
อีหยังบ่มีนม
ต้มหมูโอ้ย
ปอมปลีปอมไว้ปอมคลุ้น
ไอมาเถอะแม่เขาลงแล้ว
บ่มีแต่มีแต่หัว มีแต่หัว
อีหยังมีแต่หัว
เอา อารมณ์ดี
เอา คือว่า
ว่าแล้ว
จักรจีก็เป็น
มันมีแต่หัวแล้วก็หัวให้ละแม่
เบิ่งแหน่ โหลดคลิปก็ว่าได้
แม่นอยู่ครับ ไวไฟอยู่พุ่นเด้ออยู่หม่องสาระเอ้ยอยู่หม่องอะไร
เอาไฟไฟมา
พร้อมบวกหรือยัง
รหัสก็ลืมแล้วล่ะ
อุ้ยพร้อมบวกเลยยัง
พร้อมบวกหรือยัง
ฮะ
อะไรคือพร้อมบวก
ไม่วันนี้สอดแจ้งพร้อมบวกหรือยัง
บวกอะไร
พร้อมครับ
เออโอเคโอ้ป้าโต
เออ
<laughs> โหดแท้
วันนี้พญายูสอดแจ้งเลยค่ะ
โอเค
แม่นะ
ฮะ
แม่เข้ามาเรียบร้อยแล้วออกมาได้
ฮ่าฮ่า
เอารถเขามาจอดเพียนบ่เออจบข่าวกลับพร้อมกันเบิด
<laughs> แม่นจ้ะ เข้ามาได้จ้ะ
กลับพร้อมกันเบิดเลย
ปอมปลีปอมไว้ปอม
เป็นสาวเด็กแว่นไหม
สาวเด็กแว้น
อุ้ยแปลว่ามื้อนี้เพิ่นเอารถมาเดี๋ยวนี้
บ่ได้เอามานี่เด็กแว่นตา
นี่เด็กสาวญี่ปุ่นเด็ก
ว้าว
โอ้แม่
โอ้เป็น
เด็กแว้นโอ้โอเคมื้อนี้ได้หัวข้อโดย
เออบ่เอามาขี่สนามหญ้าเว้ยมีสนามดีอ่ะ
แม่น แม่น อีหลี
เออสนามย่างดีเลย
เออเอาเคียงตัดหญ้าว่ามันแว่นดอกเคียงตัดหญ้า
แม่ข่อยว่าอยู่ข่อยคือห่อนข่อยลืมเปิดพัดลม
เอา
เออตอนแรกเป็นหนาวหนาว
ปิดพัดลมกับอันนี้ ใส่ว่าเป็นได้นี่
มีพัดลมก็ห่อน
เอาแต่งหน้าแม่แก้ม
สิเอาไว้แต่ล้างหน้า
เปิดกระหนาว
แม่แก้มอีแต่งหน้า
เออ
นั่นแหละแต่ง
ร่างกายผสมมาดุลเลย
จะไปล้างหน้า
แต่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน
ของแท้ปะเนี่ยเออ
ร่างกายผสมมาดุลเลย
ของแท้เจอแท้แม่แก้มว่ะ
ให้มันได้ล่ำเด้อหนู
ลองผืนอยู่ใส่วะ
เขียนคิวก่อน อันดับแรกอะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วชิว
ลองผืนอยู่ใส่วะ
ได้แล้วอย่าปาก
แล้วสั่นอย่าปากสั่น
อยู่ใส่อะลองผืน
เฮ้ย
มาเคลียร์กันเลย
เออเคลียร์อีกแล้ว
ไปทำอะไรไว้
เอาหน้าลูกคน
พวกลูกบอกก็ใช่นะแม่เนาะ
โอ้ยไม่อยู่กลัว
สาธุ
กลัวจะลงเทินแหละ
เออ
เอา
เอา
เป็นไรเนาะ พ่อ
พ่อการชัย
พ่ออูสตึก
โอ้โหมันได้ตั้งหมู่บ้านพอดีจัน
ใส่
นี่
บอเพิ่นโอนมาเสา
พ่อมีกิบบ่แม่มีกิบบ่
เพิ่นโอนเพิ่นโอนอยู่ทางนอก
โอนมาน้ำกล
ขอบคุณค่ะขอบคุณพ่ออูสุ
อ๋อที่ว่าบางสาวนั่นบอก
แม่
มีกิบบ่
จิบอันใด
จำให้ได้นะ
ขอกิบแน่
จิบลำ
จำไม่ได้นะ
จะไม่ได้
จิบลำเดี๋ยว
พ่ออูสตึก
ย้อนดูคลิปพ่อกันชัยแล้ว
ผู้ดังโอ้ย
โอ้ยหูดังพัน
พ่อจะหูดังเฮา
แว่นมันข้างได้อยู่บ่ลูก
ทางใดอยู่แต่มันเลื่อน
เออ
มื้อนี้เขาว่าเป็นเด็กแว่นเด้
อยากอยู่ในว่าเลือดจะมีการรับมุกอีก
ดู
การใช้รอ เฮ็ดหยังน่ะ
พ่อบัวเดี๋ยวอีกก่อน
ลำก่อนเหรอ
นี่ก็บ่ละ
เอาบอกว่าในเบา
นั่งอันนึง
เห็นบ่ล่ะบอกว่าในเบาเล่นนั่นน่ะรับก่อนอีหลีเห็นบ่
เออขนาดว่าใกล้สามทุ่มแล้วเด้ไม่ใช่ใกล้ป่ะลำคือเก่า ลำคือเก่าบ่เนี่ย
ลำบ่ได้เอามือทำไม
เออ
ใจน้องจนสั่น ลำบ่ได้เอามือ
พ่ออูสตึงนะเก็บไว้ดีๆนะ
เออ
สายลมเวิร์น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 
เอาขึ้นไปลืมเด้
ลืม แต่มึงเอาแต่มึงขึ้นถามมึงดูเล่นด้วยไซหันจำบ่ได้
เห็นอยู่ไสอ๋อ
นั่น บ่รู้เสื้อโรดน่ะ
เล่นอยู่หมองมันเล่นได้แล้วเนาะ
ว้าย อืมงามไหล โอ้ยเหลี่ยมตาไฟแสบ
อะไรครับ
โอ๊ย
นั่นเห็นบ่ผู้ใดสูบยายางไก่ผู้ใดอีหยังวันถอบอกว่าอย่าสูบ
บ่ได้สูบ
ก็มักสูบ อืมอันนี้ก็ แลนลงแต่หูดัง
เนี่ย
บ่มีดังค่ะ
แว่นตา
มันบ่มีดังเนาะ
ศูนย์
บ่มีดังค่ะ
ลืมแล้ว
นั่นเห็นบ่
พ่ออูสตึก
พ่ออูสตึก
แต่ก็อยู่ทางไกลนั่นแหละ
พ่อยังอูเพีย บ่เล่นได้บ่
พ่ออูสตึก
หาหมองมันแนวมันจำได้หั่นนะ
เอาคือว่าใส่หัวแล้วเฮือนนั่น
ใส่เรียบร้อยแล้วหัวนั่นผู้ใดเขาผู้สามารถเขาเฮือนหลาได้แล้วล่ะ
ปุ้ยจะไปบุกมือเศร้านี่ล่ะ
เดี๋ยวปานนั้นว่าอันคือบ่ไปยักเทียปานนะใส่หัวแล้วบ่มีผู้ใดเขาเฮียนได้ แต่ว่าบอกเข้าไปเด้
ต่อไปนะฮะก็สิอยู่ในหัวด้วยเนาะซองหน้าซองหลังแล้วก็ไปหั่นน่ะ
เออ
แต่รีบตนมาเฮาเนาะ
หัวเราะ
บักโดก็สิออกมาเฮาอ่ะดิ ไปไปบักโดว่า
เออเอออีหลี
พ่อจะคือฟังภาษามันหูเรื่อง
เอา
อ่ะเฮ้ย กูว่ากูคือหมาติ
พ่อข่อยฟังอย่าหามซื้อๆมาเจ้าคือฟังมันหูเรื่อง
เออ เขาฟังภาษากันรู้เรื่องนี่
ข่อยฟังมันจะแบบ
เขาบอกกันรู้เรื่อง
ตลอดเนาะ
อุ้งอิงจะทาสีอะไรกำแพงน่ะ
อันนี้คนล้างละคนตีเนี่ยเบียร์
ฟ้าสีขาวสีแดงสีน้ำเงิน
สีเหลือง
โอ้สีเหลือง
แต่ก็บ่พอใช่ไหม
สีเหลืองพะนะ
กำแพงเหลียง
กำแพงวัด
เหลียง อุ้ยหนู
เดี๋ยวจะทารั้วบ้านกระแพงสีเหลืองพะนะโอ้ยกระสิ
ไปได้มาแต่ใส่เยก
จักเนจักคูบาเลยเขาพิษ
ยังวะ
อันนั้นไม่ให้พ่อกันใช้ท้า
เออ
บ่ถ้าตอนรับพอการใส่
เออเลิศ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 
ปกติบอกการใส่กับมักสายเหลืองสายสุ่มอยู่
ที่
โอ้ <laughs> ปัจจุบัน
สายเหลืองสายส้ม
อ้าวมึงเลยพนุษเป็นอย่างน่ะ
ขาเป๋มาสั่น
เป็นอย่าง
เออเป็นยังคือขาเป๋
ขาปี
อะไรก่อน
เป็นยังเกาะ
เป็นอีดีเด้อ
โอ้ย
ว้าย
เอาเนาะเป็นเอาเอาเนาะ
พ่อเป็นยังบอกคือมากกวนล่ะ
เอาพ่อกับพาเมบีมาซื้อกาแฟได้ลูกโอ้ย
บ่แม่นดอก
โอ้ย
หมอง
ไอ้ไอ้ไอ้นั่งในศาสตร์ก็ได้
ขอให้ลูกได้อยู่ดีสบายพ่อกันวีเฮียงใจแล้ว
ดี
ขอให้ลูกชายตัวนี้
หมดเลยลูกไหม
อย่าไปหาเห็ด
อย่าเพี้ยนแหงมันสิหลอกมันกระสูบมา
อ๋อ
เนื้อแต่แม่นบ้านเอาไปแล้วก็แบ่งกันคนละครึ่ง
แม่ชุบมาแพง
คนหลายบ่
หาย
คนไหลไป
พ่อคิดว่า
โอ้ย
พ่อสนามดีแม่ผู้ใดบ่มากับพลาดได้ขึ้นนี่อยู่บ้านดินแดงตำบลดินแดงอำเภอไพรบึง
จังหวัดศรีเกต
หรือว่าสีเกต
บ้านเนี่ยอาบ้านกระถือความได้
เพิ่นเว้าเพิ่นเว้าซวยบ่อยู่นี่
สิบ
ร้อยซาวนะคะร้อยซาวเท่านั้น
แต่ส่วนมากสิซวยซวยหลายกว่าคนนี้
พอมาหอดหน้างานโอ้ยเซนนวันนี้มาถึงเร็ว
จะต้องมาถึงแรง
เออ
ถึงเร็ว
มาถึงเร็ว
จอดรถข้างในเลยสันมาเลย
บอกว่าเอาเลยเอาเลย
รอเรือเพิ่นบอกยังฉลัดเลย
เออ
สุดยอด
ไปสิชัดตัวบรึงมีหอดรอเรือ
เรือไพรบึง
เออไปบรึง
บึง
โอ้ย
โอ้ยไปกินต้มปลาดุกพออีกเลยย่างแซ่บเลย
โอ้ยหยาหลายแห้งสำหรับคนที่แบบหาเขาข้างเดียว
ยังก็
สำหรับคนที่หาเขาข้างเดียวว่าหยาเต็มสนามเลย
จะเป็นเอาไปกินยาเอ้ย
พอได้ยินบ่พอ
ฮะเสียใจกูกินแล้ว
นึกว่าแต่แมนว่ากูเป็นกูเคยกินกูเป็นว่าแต่สิบางสิล่ะ
พ่อ พ่อกินก็มาหอดปุละรักเขาข้างเดียวรักเขาเดียวหนึ่ง
หาผู้ใด
โอ๊ยก็บอกไปสละ
โอ้ยพ่อพ่อสาย
ต้องมีเขาโค้งความจริง
จังน้อยยิ้มประสูตรได้นี่จังน้อย
โอ้ยศาสตร์มีบ่หนัง
ไปวัดทางใดก็ไป
เออพอจะเอาเมียอะไรได้ลูก
โมเมน
เอาอีหลี
เรียกไปยัยลุงไหม
เนี่ยห่มผ้าเหลืองบ่
เออมันสิบาปจะไปหาเบา
เออ
ใส่สุดสีเหลือง
เออสุดสีเหลือง
สีเหลืองกันได้มันยัยลุงแล้วใส่เสื้อสีดำอยู่เหมือนนี้เซ็กซี่เซ็กซี่
สาธุครับ
อ้าวสาธุ
อ้าวโอ้กำลังแต่งตัวไปดูหมอลำ
สาธุหลวงปู่ที่ลูกหลวงพ่อเห็นหลานไหมนี่
เอาอยู่ทำกันพอดีเลย
หลวงพ่อเสือ
กราบนมัสการครับหลวงปู่อยู่ครบทีม อยู่ครบทีมเลยครับปู่มันมันกำลังคันกำลังคัน
กำลังยุบ
เดี๋ยวหาคาราไมล์มาทา
ยุบแล้วอู้ภาษาไทย
ยุบแล้ว ขอบคุณมากครับ สาธุสาธุ
แม่ไม่ได้ขึ้นขึ้นหลา
สาธุสาธุครับปู่
แม่ไม่ได้ขึ้นขึ้นหลาบ่หายคันเลยยัง
ว้ายบังลูกเจ้าขึ้นเรื่องตกสารไปแล้ว หายกันหรือยัง
มาถึงงานครับ
ขึ้นไป
ครับ
คิดเลิก
อยู่ ไพรบึงครับศรีสะเกษ
เออ
หายกันเนี่ยคืออย่างหาย
หายคัน
โอ้ยอีพ่อแม่หูแม่เริ่มเป็นละละข่อยว่าพ่อข่อย
แม่
ถึงผู้สาว
อ๋ออยู่ไอ้จตุรัส
แก้ม เป็นไงบ้าง
มื่อนี้มีอย่างแม่
ลูกเจ้าว่าเจ้าเขี้ยว
แต่เกี่ยวไปก็ยังอยู่ผู้เดียว
อ๋อวันนี้ อีสานนครศรี
แม่นแหละเขาบ่เอา
โอ้ย
โอ้ยอีพ่อ
กินเลยกินเลยกินเลย
เอาพี่น้องพอกันในคลิปนะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
โอ้ย
กำลังทำคลิปกันครับดิ
มันจิเขาอันนี้
พ่อมันเป็นไหนกันนี่
กำลัง
เออถามด้วย
มันมีอันเกลือบอไม่พริกเกลือบอ
นี่
เอามา
กินได้ปะ
เกลือมากินนะ
กินได้กินเลยลูก
กินได้ป่ะปลาเจ้าว่าจิจ่อเหรอ
เอ้า
แล้วหน่อยก็กินไปอันรถกินอยู่
สาธุครับ
สาธุโอ้
เอา
อีเบียร์อีผักเห็นไหม
ว้าย
เกาะยังทำกูจะออก
โอ้ยตัดจิ้มรถใส่งานอะไร
คันกูหน่อยคืออาจารย์บานกูตัดทีละเบียร์เอ้ยอันนี้เสียดาย
อาจารย์มาเด้อ
เอาใส่ใส่ละ
อันนี้อัน
ไม่ได้
มันอยู่ตั้งหันวะ
มันมีสามจีเนาะ
แมน
อย่าง
สัญญาณบ่ดี
ขึ้นไรไม่ได้สามจี
โอ้มันได้
อุ้ยไม่มีเน็ต
ลดลงบ่แล้วนี่มันเหลือไปโอ้ยนี่เราเมื่อคืนเดี๋ยวกินกับปุ่นกับจังจีล่ะหักเส้นหนาแม่จ้ะล่ะ
ไปหากินข้าวเช้าอยู่อื่น
นี่เคล็ดลับของความน่ารักของน้องอิงครับเขาจะดื่มนม
แม่หน่อยบอกว่าไปเอาคิดตันแม่จะแวะไปเอาคิดตันอยู่
มาอ่านมาเอาลูกเขากิน
เคล็ดลับความน่ารักเนี่ย
นมวิตามิล
กินอะไรก็กินหยาโต
เป็นยังไง
คอยไหมรักเขาแอบรักเขาข้างเดียว
อีว่าหย่าลายอยู่สั้นบ่เนี่ยสั้น
ทราบบอกให้กินหยา
เขาส่งลูกมาให้ว่าสันเฮ้ยดีใจสัน
บ่สิบอก
เอาสำนักก็มีหัวเอ่อมีแห้งหัวใจแล้ว
มือนั้นน่ะ
เออ
อืม
เด็กทักมาไหม
อืม
ทักมาว่าดูดน้ำอย่างก็
ข้าวหวานเหนื่อยก็ดูดน้ำเย็นๆนะ
บอมาเขียนคือมา
บ่
เขาไม่บอมาเขียนคือมาดูดไหม
ดูก็ดูดน้ำแหมดูดน้ำเย็นชื่นใจ
ดูดน้ำ
เออเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเพื่อหายกังวล
ใส่เอามาเบิ่งตอนนี้
อันอยู่คนละเครื่อง
งั้น
เอา
คนละเครื่อง
มันเล่น
แต่ว่าเวลาหลานจะโทรศัพท์พอกับฉันมันได้เห็นทุกเทื่อเลยเด้
เออติ๊ง
จิมีแชท
มันเชื่อเป็นรูปเด้รูป
แชทสียังรูป
ชมพู่บ่
บอ
สีชมพู
เป็นผู้ชายทักมาแต่ว่าเป็นเด็กหน่อย
โอ้เขาเป็นเด็กน้อย
เอาก็รุ่นประมาณยี่สิบ
อีพ่อเจ้า
ประมาณนี้เลยติ
เอาประมาณยี่ลูกหอดอายุ
เบิ่งโปรไฟล์บ่ลูกเบิ่งโปรไฟล์ติ
บอ
โปรไฟล์มีผมบ่ลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบ่ฮะ
โปรไฟล์มี
เดี๋ยวเดี๋ยว
โกนหัว
กระเทินกระท้าเราอยู่วัดใดหลดแล้ว
เออนี่แหละอยากให้บอกเอาเองเนาะ
กระเทินกับว่าอยู่วัดใดหลดมันแล้ว
บออยู่อยู่อันนั้นแหมโกนหัว
อืม
โอ้
โกนคิ้ว
คนที่ทักมาเนี่ย
โกนคิว
บ่มีผม
มันจะกินเฮ็ดซื่อๆดอก
ต้องมีดอก
เย้ฟ้าใจใจ
เอาจัดใจ
เสด็จพี่
อ่ะพอกักคลิปหนาครับเป่าโน้หอมวอนกันไป
บอดีดีเด้อแซกวันนี้เด้อ
เอาละค่ะพี่น้องคลิปนี้ไว้จะมีคลิปหน้าพอกันไหมคะสวัสดีค่ะ
หวานแต่เป๊ะอาจารย์มอส